ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอนโตโต้
กลับมาคุยกันต่อนี่คุณทำนู่นทำนี่เยอะแยะกะจะลงการเมืองเลยไหมเนี่ย เห็นบอกมีคนมาจีบคุณเยอะแยะเลยลงการเมือง
ผ่านเธอมากี่คน เอางี้เอางี้ดีกว่า
เออ พี่ลงมดดำลงอ่ะ
เดี๋ยวหาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าโม้
อ่ะคุณ
ถามมดดำเองเลยดีกว่าว่าผ่านกี่คนที่ผ่านมาทาง
อืม
ที่ผ่านทางมดดำ
มดดำเนี่ย
นางไม่เอาก็คุณบอกอยู่อย่างนี้ดีกว่า
อืม
ได้ข่าวว่าเป็นยี่สิบพรรคเลยเหรอ
ยี่สิบสามพรรค
ก็มีคนหลายๆคนเพราะว่าเขาบอกคุณออกมาช่วยเหลือสังคมอะไรเงี้ย
ใช่เขาอาจจะเห็นภาพเราอย่างนั้นแต่เพียงแต่ว่าอยากจะบอกว่าณตอนนี้ยัง
เออ
happy อยู่อย่างเงี้ยเป็นดาราที่ได้ช่วยเหลือสังคมอยู่อย่างนี้แล้วก็ยังมองไม่เห็นว่าอาชีพไหนจะมีรายได้ที่ดีที่จะได้ตังค์และได้เอาไปช่วยคนได้ด้วยเหมือนกับเป็นดาราที่ผมเป็นณตอนนี้
อืม ช่วยเหลือสังอ่า
เออจริงนางพูดถูกแต่เป็นนักการเมืองเงินเราหายไปเนาะ
เออเอาชื่อเสียงเราทำประโยชน์เนาะ
เออเป็นนักการเมืองแล้วเงินหายอ่ะแล้วดิฉันจะไปรู้ก็ไม่รู้ว่าเข้าไปแล้วจะเอาเงินอะไรยังไงตรงไหนถูกป่ะ
อืม
คุณเที่ยวคิดถูกว่าสมมติเราเราเป็นดารา
อ่ะอ่ะอ่ะ
เราได้เงินเราก็ไปช่วยคนได้เหมือนกัน
ถูกต้องก็
เออ
ไม่จะเป็น
แล้วก็ลงพื้นที่ไหนก็ได้ไงเราอยากจะไปเขตนั้นเราจะเป็นเขตนี้เราไม่ได้ไปข้ามเขตชาวบ้านก็ไม่ต้องโดนด่า
อืม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือคือเคสต่างๆก็ยังทำได้อยู่
อืม
อืม
ครั้งหนึ่งนางทำให้ออฟฟิศฉันไม่มีใครกล้ามาทำงาน
เออ ทำไมเพราะ
นางไปเป็นแขกรับเชิญในออฟฟิศฉัน
แล้ว
แล้วนางก็ไปเห็น
อืม
ก็เธอถามอ่ะก็เธอถามอ่ะว่าในเนี้ยมีผีไหม
เห็นอะไร เห็นอะไร อ้าวพี่บุ๋มเห็นผีอีก
เออ
ตายแล้วชีวิตพี่บุ๋ม
นางเป็นคนเห็นนางเป็นคนเห็นผีนะถ้าเวลานางทักอะไรเนี่ยนางจะเป็นคนเห็นผีจนฉันต้องเอาเรื่องนางมาสร้างเป็นละครไม่เห็นเหรอ
พี
เห็นแบบไหนอะเห็นเป็นเป็นเป็นรูปร่างยังไง
่
เห็นเหมือนคนอย่างเงี้ยแหละแต่ก็รู้ว่าไม่ใช่คนน่ะแล้วโดยที่ไอเนี่ยไม่รู้อ่ะว่าคนนั้นตายไปอ่ะทีมงาน
เออ
เออ
เขาอ่ะ แล้วทีมงานเขาอ่ะยังมานั่งตรงข้ามฉันแล้วก็มองหน้าฉันก็ถือเอานิ้วถือตำไดอย่างเงี้ยแล้วฉันก็พอมาถามว่าเห็นผีไหมฉันก็เล่าตามตรงว่าอ่ะเนี่ยก็นั่งตรงข้ามอยู่เนี่ยคนนึงตัวกลมๆอย่างนี้นะใส่แจ็คเก็ตสีสีดำอย่างนี้นะแล้วก็เหมือนผ้าล่มอ่ะแล้วก็
เออ
เอามือถูตำไดอยู่อย่างเงี้ยก้มหน้าเล่นอย่างเงี้ย
ซึ่งคนคนนั้นไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักมาก่อน
ซึ่ง ทีมงานไม่เคยสิทีมงาน
ซึ่งแกไม่เคยไม่ได้รู้ใช่ไหมว่าพี่บุ๋มเห็นคือถามไปเฉยๆ
ไม่รู้ว่า ไม่เคยรู้ว่านางเห็นแล้วก็ไม่น่าจะมีคนรู้
เออ เออเข้าใจ
เนื่องจาก
แล้วแล้วนางก็ยังไม่รู้เลยว่าคนนั้นตาย
เออเออเออ
ไม่รู้ว่าเขาตาย
ขนลุก
แล้วแต่ทีมงานน่ะรู้หมด
แล้วบอกมาแล้ว บอกมาลักษณะนั้นคือใช่คนนั้นเลย
ก็คือมดดำมันไม่รู้ว่าเขาตาย
เออ
แต่เขาเป็นคนที่แบบว่าเวลาตั้งแต่ทำรายการตั้งแต่เช้าเขาจะเป็นคนที่มาคอยดูคอย
เออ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 
คือเหมือนแบบเป็นตาก็ไปคอยตัดต่อตั้งแต่สมัยเป็นวิทยุ
ก็เหมือนลักษณะที่พี่บุ๋มบอกเลย
เออ ก็คือเป็นรูทีนที่เขาจะต้องเข้าออฟฟิศทุกวัน
อืม
ปรากฏว่าเขาเสียชีวิต
อืม
แล้วเขาไม่รู้ตัวเองว่าเสียชีวิตวงจรชีวิตก็เลยกลับมาทำงานเหมือนเดิม
เขาก็มาทำมา
อืม
ปรากฏปนัดดาพูดเหมือนประหนึ่งเอ้าเหรอแล้วจนฉันต้องกลับไปหันไปถามทีมงานเฮ้ยมันตายตั้งแต่เมื่อไหร่
อ่
อืมเพิ่งเสียไป
อ๋อ
า โถก็เห็น
แล้วไง
อืม
ทำให้ไม่มีใครกล้ามาทำงานที่ออฟฟิศ
ว่าอยู่ดีๆมาเห็นแล้วก็แบบไม่ใช่แบบว่าเหมือนแบบอู้จิตสัมผัสไม่จิตไงเธออันนี้ไม่จิตแต่อันนี้จะจะไงเธอ
เออ
แล้วก็แบบว่าเพิ่งเสียชีวิตไปหรืออะไรอันนี้เขาเรียกว่าจะจะ
ก็พูดไปก็ทีมงานก็เลยไม่ไม่มีใครกล้ามาทำงานเลยเพราะว่าเพิ่งรู้ว่าเพื่อนมาทำด้วย
โอ้ย อันนี้เกิดขึ้นนานหรือยัง
ปีที่
อุ้ยสองปีกว่าๆสองปี
ปีสองปีสองปี
ทุกวันนี้เห็นอยู่ไหม
กว่าๆ
เห็นค่ะเห็นบ้างค่ะ
เคยมีเหตุการณ์อะไรที่คุณเห็นเขาบอกว่าเห็นเขาบอกบุ๋มเนี่ยแหละเป็นคนเห็นผีจริงๆ
ก็เคยไปออกรายการด้วยกันเนาะ
อ่านี่นี่ไปเล่าไอ้สุสานล้างโสเภณีเล่าให้เขาฟัง
เออที่สุสานโสเภณีอ่ะพอเข้าไปข้างในมันกลายเป็นว่ามีห้องห้องหนึ่งที่เป็นโซ่แขวนอยู่อย่างนี้ใช่ป่ะแล้วจู่ๆอ่ะประตูมันปิดปั้งแล้วเราก็อยู่ในห้องตอนแรกกล้องมันจับแล้วแท็กอ่ะคือพิธีกร
อืม
อ่า
กล้องมันจับหน้าเราอยู่แต่เราอ่ะสิ่งที่เราเห็นกับสิ่งที่กล้องเห็นอ่ะมันไม่เหมือนกัน
อืม
สิ่งที่กล้องเห็นคือโซ่จู่ๆแกว่ง
อืม
โซ่หนักๆสองเส้นเนี่ยแกว่ง
อ่าแกว่ง
แต่สิ่งที่เราเห็นคือผู้หญิงท้อง โดนเฆี่ยนแล้วก็ชากอย่างนี้
โอ้ยขนลุก
อ๋อสิ่งที่เป็นเป็นมันเป็นภาพขึ้นมาเลยเหรอ
อุ๊มันเป็นร่างขึ้นมาเลยค่ะคือเขาต้องการบ่งบอกให้เขารู้ว่าเขาอยู่ตรงนั้น
เขานอนยังไง
นี่พูดแล้วขนหัวลุกเดี๋ยวก่อน <laughs> แล้วก็กลาย
เออ
แล้วกลายเป็นว่าเราก็แบบ ภารกิจหน้าที่อ่ะอยากได้ตังค์ห้าพันจากรายการอ่ะกูอุตส่าห์ไปแล้วอ่ะ ห้าพันบาทก็ต้องไปเอาตุ๊กตาในห้องนั้นหยิบมาแล้วก็นั่งกอดตุ๊กตามองงี้แต่ขามันไปไม่ได้เพราะว่านางนางเล่นกระชากโซ่อยู่ข้างหน้าประตูไอ้นี่เขาเห็นท่าไม่ดีเขาเลยวิ่งออกมาช่วย
อ้าว
จริงว่า
อันนี้คือสิ่งที่คุณบอกเคยเจอประสบการณ์ตรงที่เจอกับนางมาแล้ว
ใช่ก็คือที่นี่มันโหดอยู่แล้ว
อืม
แล้วเขาแล้วเราก็พาเขาไปแล้วเขาก็เห็นจริง
มันทรมานไหมกลายเป็นคนเห็นผีไงเขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีบางคนอาจจะฟังแล้วสนุกแต่มันทรมันเป็นสิ่งที่ทรมานมากจริงๆไหม
ว่าแค่ฟังก็รู้สึกทรมานนะ
ไม่ได้อยากเห็นแล้วเนาะ
มันทรมานยังไงบุ๋ม
มันหนึ่งบางทีมันไม่ได้มาสวยงามไง
อืม
ถูกไหมบางคนอะอย่างรถติดข้างหน้าเนี่ยที่ที่ผมเคยเห็นเนี่ยอย่างรถติดข้างหน้าเนี่ยจู่ๆเห็นเนี่ยแล้วผมหันไปด้านข้างก็มีคุณลุงคนหนึ่งที่ยืนหัวแตกอยู่อย่างเงี้ย
โอ้ย
นั่นคือ
เหมือน Sixth Sense เลย
ร่างโดนร่างโดนลากไปอะร้อยเมตรข้างหน้าแล้วข้างหน้าก็คือลุงที่นอนอยู่ตรงนั้นแต่เราเห็นด้านข้าง
อืม
ไปแล้วแล้วเรารู้ว่าข้างหน้าอุบัติเหตุ
แสดงว่าคุณก็บอกว่าคุณกำลังบอกดูเป็นผู้หญิงทันสมัยดูเป็นผู้หญิงยุคใหม่แต่โลกวิญญาณเนี่ยมีจริง
ตายละ
คือมีก็มีสิแต่เราก็แค่รู้สึกว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติปัจจุบันให้มันเดินต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ทำบุญทำทานก็คือคุณจะเห็นผมเข้าวัดบ่อยมาก
อืม นางก็ถึงจะเข้าวัดบ่อย
ที่เห็น
แล้วปีแต่ละปีก็จะต้องมีไปแสวงบุญบ้างเพื่อถอยจากสิ่งอย่างนี้เพราะไม่ไหวร่างกายบางทีมันก็ไม่ไหว
อ๋อลึกๆก็เป็นคนกลัวผีอยู่
เพราะมาอย่างนั้นก็ไม่ไหวอ่ะ
ก็ยังกลัวอยู่ ที่นอกจากกลัวผีเขายังกลัวผู้ชายจริงๆใช่ไหมแท็กที่คน
ๆจริงๆเขากลัว
คนมารุมจีบเขาเวลานางกลัวผู้ชายนางเป็นยังไง
โอ้ยแบบโอ้ยจากเรื่องผีอ๋อ
ผีจบผู้ชายต่อ
ผีจบผู้ชายก็จะบอกว่าพี่บุ๋มเป็นมนุษย์
พูด
Amazing มากเนอะคือแบบ
แต่เนี่ยเห็นผีเห็นอะไรกลัวผีแต่ผู้ชายถึงเวลาถ้าสมมติผู้ชาย
โอ้ย งงไปหมด
คนที่รวยๆมาจีบนางนางแอบจะกลัวยังไงบ้างแท็ก
โอ้ย
ต้องถามก่อนว่าผู้ชายคนนั้นมีครอบครัวหรือไม่มีครอบครัว
อ๋อเหรอ
เออ เขาจะจีบไปทำอะไรต้องไปถามเขา
เออ
เออ
จะไปถามผู้ชายก่อนดึงว่าคุณมีครอบครัวมาก่อนหรือเปล่า
อืม เอาคือคือถ้า
ใช่
แล้วไป
แม้กระทั่งมีแฟนอยู่แล้วจะบอกว่ายังไม่ได้แต่งงานกันบุ๋มก็ไม่เอานะ
อืม
อืม
คือตอนแรกที่คุยกันมันไม่รู้หรอกแล้วเราไม่ควรจะไปถาม
อืม
เออเออเออแต่งงาน
เธอคบกับใครคุยกับใครหรืออะไร
อืมอืมอืม
เออ
เงี้ยใช่ไหม
อืม
แต่พอคุยคุยไปสักพักหนึ่งถ้ารู้ว่าจะเริ่มบุกเข้ามาหาเราแล้วเนี่ยเราจะต้องเช็คละ
อืม
อืม
เออเช็คว่าเป็น
มี
เช็ค
ยัง
แฟน
โปรไฟล์เป็นยัง
ไงไป
คุยกับ
ไงอ่า
มี
ใครหรือเปล่
อ่า
ใครหรือมีใครแอบคบหรืออยู่
าอืม
หรือเปล่า
อ่าอ่า
เราก็จะตัดชึบทันทีโดยที่บล็อกหมดเลยเถอะอย่าง
อืม
คุณคุณเคยแนะนำให้เขาเขาก็บล็อกไปหลายคนแล้วเหมือนกันใช่ไหม
ก็มีเยอะนะไม่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็แล้วแต่เขาเรามันแค่แบบเออคนกลางอ่ะถ้าถ้าพี่จะคุยพี่ก็คุยได้นะถ้าพี่ไม่ชอบพี่ก็ตัด
ตัวส่งตัวส่ง อื
อันนั้นเ
ม
อืม
อง
ก็มาทางคุณเยอะเหมือนกันนะ
เออ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่หรอกก็เขารู้จักกันไงมันก็จะมีอย่างนี้แหละเนาะเออ
เออเห็นมันรู้จักกันมั้ง
เออ
นี่เห็นปัญหาช่วงนี้นางทำครัวทุกวันนี้ตอนนี้ทำครัวส่งทุกวัน
ใช่ค่ะคือช่วงโควิดหลายคนเจอปัญหาก็คืออาหารเป็นมิตร
คือยังไงคะอาหารเป็นมิตร
คือกินกินนอนนอนจนน้ำหนักขึ้นแล้วอ่ะ
อ่ะเข้าใจ
เรียกได้ว่าช่วงนี้หลายๆคนอยู่บ้านมีความสุขกับการกินนั่นแหละ
ใช
ที่ออกกำลังกายก็แทบจะไม่มีถูก
่
ใช่
ต้องไหมฮะแค่แบบว่า work from home กับประชุมซูมกันทีก็หมดวันแล้ววันนี้เราก็เลยมีเครื่องดื่มที่เหมาะกับทุกมื้ออาหารมามอบให้
อ
อ่
เลย
ื
านี่เดี๋ยวขออนุญาตยืนเพราะว่า
ม
มาเยอะมาเยอะอ่ะมอบให้เลย
อ่า
โอ
ครับนี่ โออิชิโกวาโคชะชาหมักญี่ปุ่นเกรดคุณภาพนะครับที่มีสาร
้
ที เอ ฟลาวินครับพบได้ในชาวาโคชะครับ
หอมอร่อยสดชื่นได้ feel ญี่ปุ่นแท้ๆมอบให้แท็กไป
อ่
ขอบคุณนะครับพี่
เลยค่
า
เหมาะสำหรับการกักตัวอยู่บ้านช่วงนี้
ะ
อืม
อืม
เพราะเราต้องยอมรับอุ้ยสูตรสารพัดอาหารตอนนี้มากันหมดเลย
ถูกต้อง
จริงๆนะฮะ
เอาไว้แก้โรคอะไรนะอาหารเป็นมิตร
อาหารเป็น
อาหารเป็นมิตรอ่ะแน่นอนฮะตอนนี้เรา
อืม
ค่ะ
กำลังอยู่ในสถานการณ์โควิดกันอยู่
อืม
คุณแท็กไม่ดีกว่าเห็นเราทำจิตอาสาหลายๆอย่างตอนนี้อยากจะให้กำลังใจกับคนไทยทั้งประเทศยังไงบ้าง
ครับผม ก็ตอนนี้นะฮะก็ช่วยกันนะครับใส่แมสนะครับล้างมือให้สะอาดนะครับผมแล้วก็อยู่ห่างๆกันไว้ครับ
อืม
คุณบุ๋มแน่นอนช่วยคนมาเยอะและแน่นอนวันนี้คงจะเป็นกำลังใจให้
ค่ะ ก็ตั้งแต่ตั้งแต่ลุยตั้งแต่โควิดตั้งแต่ระลอกแรกแล้วณวันนี้บุ๋มก็ยังไม่ได้หยุด
ฮะ อืม
แล้วบุ๋มยังมีความรู้สึกโหยมันเริ่มเหนื่อยนะ
อืม
เพราะทำทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยที่เราจัดแต่ละโครงการเนี่ยมันเยอะแยะมากมายแล้วโทรศัพท์มันไม่ได้หยุดเลยเราเหนื่อยแต่เรามานั่งนึกทีแต่หมออะ ยังไม่ได้หยุดมาตั้งแต่แรกโดยเฉพาะยิ่งระลอกสามที่มาหนักๆครั้งนี้เนี่ยนะคะตั้งแต่มีต้นเขาเรียกว่าช่วงก่อนสงกรานต์
ค่ะ
อืม
ฮะ
ตั้งแต่ช่วงก่อนสงกรานต์หมอยังไม่ได้หยุดและงานหนักขึ้นทุกวัน
อืม
อืม
เพราะตัวเลขมันเข้ามาจนเรารู้ดังนั้นมันเลยไม่ใช่เรื่องแค่ต้องส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์เท่านั้นส่งให้กับด่านหน้าน้องกู้ภัยทุกคนด้วยแล้วก็ที่สำคัญคืออสม
จาก
ฮะ
ตามจังหวัดต่างๆทำงานกัน
ค่ะ
ที่
อย่างเข้มแข็งแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือต้องส่งกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกคนเพราะอะไรเพราะว่าพวกเขากำลังฝ่าฟันวิกฤตโควิดตรงนี้เรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสุขภาพจิตสำคัญนะคะยังไงก็
อืม
เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
พวกเราส่งกำลังใจไปให้ทุกๆคนแล้วกันฮะขอบคุณคุณแทคภรัณยูจ้า
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
คร
ขอบคุณคุณแท็กั
ครับ
บ
ค่ะ
ขอบคุณคุณนายบุ๋มบุ๋มว่าดี
ขอบคุณพี่บุ๋มค่ะ
ขอบคุณครับ
รู้เรื่องราวทุกอย่าง บุ๋มทำได้ทุกอย่างจริงนอกนอกจากบุ๋มว่าดีคือบุ๋มทำได้ทุกอย่าง
จริง บุ๋มเห็นผีก็ยังเห็นเลยเธอ
<laughs> ใช่ ไปช่วยแก้ปัญหายันอีกโลกหนึ่ง
เอาละฮะกลับมาพบกับตีท้ายครัวได้ใหม่บ่ายสองโมงทุกวันอาทิตย์ดูช่องสามกดเลขสามสิบสามไปกันก่อนครับสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวต้องฝากน้องๆไปแจกนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องวิ่งอีกหลายเคสมีคนขอความช่วยเหลือเข้ามาเดี๋ยวขอลงพื้นที่นิดนึงนะคะ ช่วยช่วยพี่ด้วยนะ
เบนโตะเอ็กซ์ตร้าลอง โออิชิโกวาโคชะ
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับ ไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทป กดเลยครับ